เปิดอายุจริงนางเอกตัวแม่แต่ละคน รู้แล้วมีอึ้งผิดคาดไปไกล รวมตัวกันแล้วสำหรับแก๊งซุปตาเมืองไทยที่จัด private party ส่งท้ายปีที่บ้านของคุณแป้งนวลพรรณล่ำซำหรือมาดามแป้ง บอกเลยค่ะว่าแต่ละคนระดับต้นๆของเมืองไทยทั้งนั้น จับฉลากสุดปังจากมาดามแป้ง บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุข ความสนุกตลอดงาน ซึ่งเราจะเห็นภาพถ่ายของแก๊งนางฟ้าแต่ละคนนั้นสวยๆปังๆทั้งนั้น บอกเลยค่ะว่าสวยปังกันขนาดนี้ ทุกคนอายุเข้าเลข 4กันแล้ว งานนี้ทำให้เห็นเลยว่าอายุไม่เกี่ยวกับหน้าตาจริงๆ อย่างริต้าซิริต้าเจนเซ่นณรงค์เดช ปัจจุบันอายุ 41 ปี แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ อายุ 42 ปี อัมพัชราภาชัยเชื้อ อายุ 44 ปี นุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี อายุ 42 ปี เชอรี่เข็มอัปสร อายุ 42 ปี แอนทองประสม อายุ 46 ปี นัทมีเรีย อายุ 47 ปี และมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ อายุ 56 ปี